ขุดพัวขุดพัวขุดพัว
กดกดพัวกูจะพูดขั้ว
พัว
เอา
นั่นไงโดนไปดิ
เอาต้องกดค้างเหรอกูไปแล้วขุดขุด
อันนี้ขุดพัวขุดพัวเออสวยสวยเธอสวยสวย
บุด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 ต้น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 
ขุดพัวนี่ขุดพัวนี่ขุดพัวนี่เออ ของไม่ดิน
เอาพี่ครูดาว
น้องกูดาว
ไม่ต้องเล่นค่ะนี่แน่
เอาพี่
เอา
พี่พับไม้ใส่หนู
เอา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 ขอโทษ
เออมันตีจะแล้วมันตีแล้ว
แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop
เธอพร้อมสำหรับการจะกลับมาเป็นราชาเอ้ยอะไรนะเจ้าหญิงราชินีราชินีเจ้าหญิง
ราชินีค่ะจะมาราชาอะไรโอ้ยไม่ได้เธอแบบว่าบูลลี่บูลลี่ที่ฉันหน้าถึงแบบว่าฉันจะหน้าเหมือนผู้หญิงแต่ฉันก็เป็นผู้หญิงนะ
พร้อมจะเป็นราชินีเจ้าหญิงหรือยัง เออพร้อมหรือยังล่ะ
เออพร้อมก็พร้อมโอ้โหแล้วอีพวกนี้ skin กันสวยสวย
อ่ะพร้อมไป เอายืมก็ได้ไปเธอสลับไปเป็นราชา
เอามามา ออกไปออกไปเอเลน
เออ
เออ
ไม่ใช่นะหนู
อะไร
ไม่ใช่พี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆมีอะไรแปลกๆไลน์อัพแล้วมันแปลกๆนะ
เอ้ย ฉันเป็นราชา
ราชินีเจ้าหญิงเชิญ
เออราชินีเจ้าหญิงไปค่ะ
ราชินีเออเออใช่ป่ะราชินีเจ้าหญิงพูดผิด
เออหรือเจ้าหญิงราชินีวะหรือราชินีเจ้าหญิงเจ้าหญิงราชินีสรุปอันไหนกันแน่
ราชินีเจ้าหญิงเจ้าหญิงราชินี
อะไรก็ได้ที่ดูเป็นผู้หญิง
เอา
เออ
ไม่เอาราชาก็ดีละ
โอเคค่ะพี่กระเทย
เอ้ยนอย
<laughs> เอาด่านนี้อีกแล้วเหรอ
อุ้ยฉันคนเล่นตัวที่เอาชีวิตรอดได้อ่ะเธอ
ตัวไหนล่ะเอาที่รอดของเธออ่ะ
ฉันต้องเล่นอะไรเดียวเธอฉันมันไม่มีมันไม่มีให้ฉันยืมฟรีแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมจะไม่มีมี
มีคนเฝ้าสุสานนะคนเธอเก่งปะคนเฝ้าสุสานเก่งปะ
เก่ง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 ขุดดินหนีขุดดินหนี
ช่วงรื้อตู้สตาร์ดิว อุ้ย skin ทองอ่ะอุ้ยอุ้ยฉ่ำฉ่ำฉ่ำ มารื้อตู้ละ
อุ้ยสีขาวอ่ะแป๊บนึง เปลี่ยนตามแป๊บ ขอโทษอ่ะเล่นแล้วมันมาอ่านไม่ถนัดเลยอ่ะ
มา เฮ้ยเราตีมเราตีมสีขาวกันเหรอเมื่อกี้
เพิ่งรู้เหรอ
โอ้
เปลี่ยนตามตั้งนาน
ตีมสีขาวสยองขวัญ นี่มันแก๊งแก๊งชุดขาวนี่นา
เกิด กำแพงสูง
แน่นอนไปฝั่งนู้นเกิดที่ไหนจ๊ะ
ไปไปไปฉันเจอนกตัวหนึ่ง
อ่าฝั่งนู้นเกิดกำแพง
ปันปันปัน
กำแพงแตกค่ะกำแพงแตก
อ่าเราปั่นปั่นปั่น
โอเคอะไรแตกๆนะ
ไอตัวเนี้ยมันจะวางเส้นเสียงได้นะเธออย่าไปโดนเส้นเสียงมันจะโดนหนึ่ง
เออ เขาวิ่งฟรีเออ
damage
หรอ
เขาวิ่งฟรี <laughs> พูดผิดหนูขอโทษพี่
ตัวอะไรอ่ะอ๋อศัตรูฝั่งนั้นเหรอ
ไวโอลินไวโอลินไวโอลินิส
อ๋อมันวางเส้นเสียงได้อ๋อ
เออถ้าตอนนั้นเธอยังไม่เลิกเล่นนี่แผ่นนั้นน่ะ
เส้นเสียงในลำคอเลยเหรอ
เออในลำคอเธออย่าไปโดนเส้น
อ้าว
ไอ้แจ๊ด
อ้าว
มันมันอุบัติเหตุนะไม่ได้ตั้งใจมันมาแล้วไง
ไปไปไป
มาดิมาดิไปแล้วไปแล้วไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเต้นเสียงกล่องเสียงระวังเป็นกระเทย
ระวังเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นกระเทย
เธอไอ item ที่ item ชื่อว่าสื่อเสียงคืออะไรอะสื่อเสียงอะ
เอาเอาไว้ให้ผู้ติดตามลุกไวขึ้นเธอเธอซื้อน้ำหอมไปก่อนซื้อน้ำหอมไปก่อน
น้ำหอมหมอซื้อไม่ได้เอาซื้อได้ละมาพร้อม
ซื้อได้เออไปซื้อน้ำหอม
พร้อมปูดพร้อมปูดละเอามันอยู่ไหนวะ
ปูดปูด
กำลังไปนะกำลัง
มันกำลังไปมันกำลังไป
โอเค
ตามมาแล้วเธอเธอเธอไป
ไปไปไปไหนไปไหนไปไป
เสียงระวังระวัง
มันจะวางกล่องเสียง ลานช่วยด้วย
เออไม่โดนไม่โดนสวย
ลาน
พี่ว่าไงพี่
ช่วยด้วยฉันเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
อะไร ก่อนกำลังตามไปเถอะ
หยุดนะหยุดนะโอเคโอเคโอเค
วางเส้นเสียงแล้ว
วางเส้นเสียงแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้ตรงไหนวะ
อยู่หนูอยู่อยู่อยู่กับราชา
ราชามันอยู่ตรงนี้มันอยู่สร้างอินฟีข้างๆพี่
มันตามฉันมาแล้วเธออยู่ไหน
อะไร
เฮ้ยมันตามฉันมาแล้ว
เห็น
มัน มันลอยมาเลยโอ้โหมันลอยฉันจุกจุกได้ไหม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  ฉันเข้าไม้ได้ไหม ฉันเข้าไม้ได้ไหม
เธอมีน้ำหอมนี่
โอเคส่องนกส่องส่องทำไมไม่แต่มันไม่ใช่เวลามาส่องนกช่วยฉันก่อน
ให้เธอนั่นแหละ
เอาเหรอ
เก็บนกแล้วเนี่ย
โอ้ยส่องต่อส่องต่อมันถึงเวลาส่องนกแล้ว
กลัวได้นะแจ๊ดมันอยู่ใกล้เกินน่ะ
โอเค
ขุดพัวขุดพัว
ขุดขุดพัวคุณจะพูดพัว เอา เอาต้องขุดค้างเหรอ เออ
ทีเดียว
พูดเออ เออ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  แล้วแล้วองค์ดาองค์คณะกูไปไหนหมดวะเนี่ยโอเคโอเค โอเคเธอ
เธอไง
เธอ
ไอ้เสียงเสียง สวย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 เออไม่ต้องกดกลับอย่า
ไม่ต้องกดกันอย่ากดกลับนะกูไปแล้วขุดขุดบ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 ุดต้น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  ต้น
ดีมาก
ทะลุได้ไหมไม่ได้
ดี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 
โอเค
ขึ้นมาได้นะขึ้นมาได้นะถ้าอยู่ไกลแล้วขึ้นได้นะ
โอเคโอเคโอเค อย่างนี้นี่เอง
สามารถซื้อดอบลินได้ไหมเธอมีตังค์เท่าไหร่
ดอบลินคืออะไรวะ
ดอบลินพันห้ามันจะเป็นเม็ดเม็ดสีเม็ดสีม่วงอะ
เม็ดสีม่วงโอเคโอเคซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วเธอซื้อแล้วทำอะไรได้อะ
กินเลยกดกิน
กินเลย
เออมันจะทำให้เธอหายเจ็บแต่ช่วงนี้อย่าโดนตีนะ
โอเค
เหล้าเหล้ามันคือเหล้ากงกง
คือเรากงกงเหรอกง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 ฉีกงกงฉี
เออนั่นแหละ
โอเคฉันปลอดภัยอยู่เธอ เอาเอาโอเคไม่ปล่อยไฟปล่อยสัญญาณไม่ได้ปล่อยไม่ได้ทำไม่ได้ทำมั่วมั่ว ขุดลมขุดลมขุดลมเหรอ ไปแล้วดุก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  อ้าจะลงมาข้างล่าง โอ้ สองนกสองนก
นกคูดาวพี่คูดาว
คูดาว
ไม่ต้องเล่นค่ะนี่แน่
เอาพี่
เอา
พับไม้ใส่นก
เอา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 ขอโทษ
มันพับไม้ใส่ตัวเองทำไม ไอ้แจ๊
แกพี่พี่ทำอะไร
ตายฝั่งเดียว ไอ้แจ๊มันเป็น spy ทำร้ายฝั่งเดียวกันทำไม
ฉันไม่รู้รันน่ะทำไมทำตัวเหมือนฆาตกร
อะไร
หรือตู้ก่อนรอบนี้เธอมีอะไรให้แบบช้ำๆแบบสวยๆใส่ไหม
ไม่ค่อยมีหรอกเอาเอาดีๆก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อุ้ยทำไมไม่เติมมันเยอะๆวะฮะคิวฮะ
โอ้โหก็ก็เยอะแล้วแต่มันอยู่ไอดีเก่าไงขายกิน
อุ้ยเนี่ย
ขายกินหมดแล้วเหรอแม่
เนี่ยอยากเอาคาร์บอยไอ้แม็กคีเนี่ยก็ไม่เติมฮะคีไปเติมดิ
ฮะ เติมที่อะไรเธอไปเติมก่อนมีตัวละครหรือเปล่า
อ่านี่จะใช้นี่ละนี่
อ๋อ ข่าวพอยังหรือว่ามี
ไหน
จะเอาข่าวก็ดีไหม
และ
ฉันข่าวพอยัง
รันมันขาวตรงไหนรันฮะตาบอดสีเหรอ
ข่าวชมพูไงข่าวชมพู
มันชมพู มันชมพู
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ ขาวอมชมพูแบบเกาหลีอะเธอขาวยังไง
ไม่ ไม่อมในทางนั้นแหละอันนี้อมจนม่วงแล้วเนี่ยอมจนม่วงแหละเปลี่ยน เออนี่แหละ
เฮ้ยชุดชุดงานแต่งอะชุดงานแต่ง
ไม่มีพี่ตัวพี่ไม่มี
เอ้าไม่มีเหรอพี่มี
ทำไมคิวไม่เติมให้มันเยอะกว่านี้
พี่มีไอดีนี้พี่มี
ไหนไหนไหนอ่ะเจอแล้ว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 
ไอ้นี่คิวมีรัน เออ
เออเนี่ยมาเถียงได้ไงซื้อมากับมือเออไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยเนี่ยเถียงได้ไงเออ นี่ใส่ไม่ดี
มาหาพี่ไม่มีได้ไง
เถียงไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ไอ้มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เกิดโรงงานเหมือนกันค่ะ
อุ้ย
พี่เกิดหลังโรงงาน
ใครมันถือใครมันถือไม้พายแล้วเนี่ยน่ากลัวจะไปตีหัวผีเหรอ
ปั่นปั่นในโรงงานปั่นในโรงงาน
คุณปู่ตรงปู่กำลังวิ่งไปบ้านเล็กกำลังวิ่ง
พี่เองไม่ใช่เราเองเราเองเราเอง
โอเคโอเค
ไปบ้านเล็ก
ขอขอเปลี่ยนปุ่มก่อน ปั่นไปขอเปลี่ยนปุ่มแป๊บนึง
ปัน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  เธอเอาไม้เธอทำอะไรได้อะตีผีเหรอ
ค่ะตัวละครตัวนี้ ใช่เอาตีผีนี่แหละ
อุ้ยอุ้ยฉันอยากใช้บ้างอะ
แป๊บนึงนะตัวละครคริกเก็ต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 อยู่ไหนวะโอเค
แล้วแล้วคิวเขาปั่นจะเสร็จแล้วจ้า
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนปุ่มเสร็จแล้วโอเค
แล้วแล้ว
เล่นจริงปรับจริง
อุ้ย
รันเจอเขายังเจอแล้วเนาะ
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ทำไมแม่มดมันขึ้นอะไรแบบนั้นนะคืออะไรอะ
เธอมาแล้ว
มาแล้วเหรอโอเค
ตรงแม่มดสาวเหรอพี่
มาแล้ว ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไปไปไปทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ทุกคนทางนี้ตามมาตามมา
อย่าไอตัวนี้มันสามารถแบบล้อมน้ำได้นะเธอถ้าไปอยู่ในวงน้ำที่มันล้อมไว้อะเธอจะเจ็บนะระวัง
ตามเจ้าหญิงมา รอดามคืออะไรอ๋อรอน้ำน้ำใช่ไหม
ล้อมน้ำน้ำน้ำ
อ๋อ แอเรียลเหรอ
มันจะเป็นบริเวณน้ำท่วมเช่นเป็นแอเรียล
แอเรียลที่แท้จริง
เฮ้ยแอเรียลตัวปลอมมีเนี่ย
อะไรนะอะไรนะลองหน้าแตกเหรอ
ระวังน้ำแตก
อ๋อ
เออน้ำจะแตกเอาเจ็บ
โอเค ไอ้ ไอ้กูไปแล้ว
เออสวยดีมากทำดีทำดีทำดี
ไอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่แน่
น้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมยังไม่มีเลยส่งมาหน่อย
หนูส่ง
ส่งสวยส่งสวย
ส่งเงินให้ส่งเงินให้ส่งเงินให้
ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์
อ้าว อ้าวจุดนี่แน่โดนฉันโดนฉันเจ็บ
ว่าไงวะ อ้าวโดนแล้วเหรอ
ใช่ใช่ เออ
ไม่มีตังค์อ่ะเธอ
ฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้ว
อย่า มีตังค์ซื้อสิมีตังค์ก็ซื้อสิตอนนี้
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว เออ
ส่งนกค่ะส่งนกส่งนกหนูส่งนกอยู่
มันลอยมา กินหอย อ้าย
กลับมากลับมากลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหม
ปูด ไปแล้วไปแล้ว เออ
ตีแน่ไปสักหนึ่งเอาไปอีกหนึ่งโอเค
ทำไมมันไวจังเลยอ่ะ
เออมันไว
ไปแล้ว
โอเค
ดุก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 โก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 แต่ดุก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 
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เดินมาหาฉันสิเดิน
เธออยู่ไหนเดินมาหาฉันที่เธออยู่นี่เหรอหวัดดีอ้าว ก่อน ไม่ไม่ไม่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เธอได้ผีเหรอ เธอตีได้ผีเหรอ ปูด อ้าวนกเหรอ
สองนกสองนกสองนก
อะไรอะไรอีกคนส่งนกอยู่นี่ค่ะตีมันหน่อยตีมันเธอตีมันหน่อยเธอตีมันหน่อยตีมันเธอตีมัน
ตีแล้วตีแล้ว
ตีอีกตีอีกเธอ
ใกล้หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ ตีมันตีมันไม่ใช่ตีกูตีมัน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทำไมฉันนอนล่ะอ้าวทำไมฉันนอนล่ะ
พี่จมน้ำพี่จมน้ำ
เอาเหรอ
น้ำไง
เออเออเออ
ผิดกดผิดกดผิด
อุ้ยมันอุ้ยมันมันเป็นแอเรียมันเป็นปลาฉ่ำอ๋อห้ามโดนน้ำเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ใช่ค่ะ บอกตั้งแต่ต้นเกมอะฮัลโหล จะลุกได้ยังจะลุกได้ยัง
จะได้ได้อีกนิดอีกนิดอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ยอย่าล้มสิ เจ็ดสิบเจ็ดสิบ เลนลุกขึ้นมา อย่าล้ม เร็วเร็ว
จะลุกได้ยัง
กันแล้ว อ้าว
พี่พี่คิว
แก้ว แก้วแก้ว แก้ว
พี่
แก้ว
เออนั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
ไม่อยากดังเออ
เออหล่อนนั่งไปก่อน
ช่วยเจ้าหญิงราชินีด้วย
แป๊บนึง มันล้อมน้ำอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงเธอนั่ง
ลานเร็วๆดิลานนะ
เร็วอยู่พี่
ลานทำลาย ลาน
งานอยู่พี่
ทำงาน
ไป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 ออกไปออกไปออกไป
เอาแล้วเอาแล้วกูไปแล้วเอาทางตันดีกว่า ทางตัน รอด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  กูไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อน
ไปแล้ว เอา เย้
กำแพงเจ็บไหมอะเมื่อกี้สงสารน้องกำแพงจังเลยอะค่ะโอ้ยน้องกำแพงโอ้โหนะน้องกำแพง กำแพงบอกวันนี้กูโดนหลายรอบแล้วนะ
มีคนยิงเข้ากำแพงดังปั้งเลยเมื่อกี้
ใช่